เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงรวงข้าวคำคุณ
ดิฉันเด็กหญิงศรีขวัญอุปชา
ดิฉันเด็กหญิงอรพิษขมุงคุณค่ะ
และกระผมเด็กชายเจริญสินชัยเพชรครับ
ค่ะรับพวกเรานะคะก็ได้รับบทบาทหน้าที่เป็นพิธีกรประจำวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบ้านชะโนด2ในค่ำคืนนี้ค่ะ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าชะโนด2
ค่ะและในค่ำคืนนี้นะคะ ทุกท่านก็จะได้สัมผัสกับวงดนตรีโรงเรียนบ้านชะโนด2ของเรานะคะ ซึ่งเป็นการแสดงจากศิษย์ปัจจุบันนั่นเองค่ะ
ต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟัง
และสัมผัสกับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบ้านชะโนด2ได้ณบัดนี้ค่ะ
คอยรวยคอยรวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
คอยรวยคอยรวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวย
ใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอน ง่ายอีกด้วย
เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวย
ทุกท่านจงมีราศีผ่องใสให้ทุกข์จงโยกโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วย
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ก็ให้รวยด้วย
ปวงภัยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วย
งานหลวงให้พร้อมท่านไม่ขาดงานราชก็ให้ไปได้สวย
มันบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและอย่าลืมซองข้าวติดมือก็มาด้วย
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
ขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยร
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
วย ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
ขอให้รวยรวยทุกคนนะคะ
ถูกหวยกันเยอะๆนะครับ
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ขอบคุณครับ